สวัสดีค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่สารคดีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ในโอกาสที่ทรงพระผนวชครบ สองร้อย ปีค่ะ
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร กับสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี เมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จเจ้าฟ้าบุญรอด พระธิดาในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ พระภคินีในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ณ พระราชวังเดิมกรุงธนบุรี เมื่อครั้งทรงพระเยาว์ ทรงศึกษาวิชาการต่างๆ ตามแบบอย่างขัตติยราชกุมาร
ท่านมีพระเกียรติยศเป็นเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ที่เป็นเจ้าฟ้านะแน่นอนพระราชโอรสพระองค์อื่นที่มีฐานะเป็นพระองค์เจ้าก็มีอีกมากพระองค์ด้วยกันนะครับที่สมควรกล่าวก็คือ พระองค์เจ้าพระองค์หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในเวลาเมื่อรัชกาลที่สองเป็นพระเจ้าแผ่นดินคือพระเจ้าลูกยาเธอในเวลานั้นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ก็คือในเวลาต่อมาท่านเสวยราชเป็นรัชกาลที่สาม ถามว่าสองพระองค์เนี่ย นะเป็นพี่น้องกันก็จริงนะ พระชนมพรรษาพระชนมายุต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันสิบเจ็ดปีท่านบวชเณรตอนเวลาที่อายุท่านควรจะบวชเณรและมาถึงปีที่เราจะต้องพูดกันอย่างมีความสำคัญตรงนี้นะครับคือปี สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นะนับถึงปัจจุบันนี้ก็พอดีแหละครับสองร้อยปีพอดีละนะครับท่านพระชนมพรรษายี่สิบครับผมท่านก็บวชพระนะครับวันที่ท่านบวชก็คือต้นเดือนกรกฎาคมปีนั้นแหละนะครับ ทีนี้ก็คือเมื่อท่านบวชแล้วเนี่ยแรกทีเดียวท่านก็ไปอยู่ที่ไหน เวลานั้นมีวัดเราผมเรียกวัดประจำตำแหน่งพระสังฆราชก็เลยที่เป็นพระสังฆราชเดิมจะอยู่วัดไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นพระสังฆราชขึ้นมาแล้วต้องย้ายไปอยู่ที่วัดมหาธาตุในเวลานั้นเป็นวัดที่มีความสำคัญมากนะดูตำแหน่งที่ตั้งวัดมหาธาตุก็จะรู้ทีเดียวว่า ไม่มีวัดไหนจะจะยิ่งยอดไปกว่านี้แล้วเพราะเหตุว่าข้างหนึ่งเป็นวังหลวงข้างหนึ่งเป็นวังหน้านี่อยู่ตรงกลางเลยนะเพราะฉะนั้นก็มีตำหนักของสมเด็จพระสังฆราชอยู่ที่นั่นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทรงพระผนวชทั้งทีต้องไปอยู่กับพระสังฆราชก่อนล่ะนะครับที่เรื่องน่าสนใจคือว่าหลังจากทรงพระผนวชได้ประมาณสักสองสัปดาห์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยสวรรคต นะครับ ในเวลานั้น พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เพิ่งบวชได้แค่สองสัปดาห์นะ ราชการแผ่นดินอย่างที่บอกแล้วว่ามันก็ยังไม่นิ่งนะเพราะว่าศึกสงครามที่เราเคยต้องรบพุ่งกับประเทศเพื่อนบ้านเราก็ยังมียังมีสัญญาณที่ยังวางใจไม่ได้อยู่ในขณะที่กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นั้นท่านทรงกำกับราชการแผ่นดินอยู่หลายกรมหลายแผนกต่างพระเนตรพระกรรณในหลวงรัชกาลที่สองมาช้านานบรรดาเจ้านายก็ดีข้าราชการทั้งหลายก็ดีเห็นพร้อมกันที่จะกราบทูลเชิญเจ้านายพระองค์นั้นขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินตรงนี้ก็มีข้อพิจารณาครับว่าพระเจ้าอยู่รัชกาลที่สี่มีพระราชดำริอย่างไรในสถานการณ์เช่นว่านั้นนะถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ในช่วงปลายอยุธยาจุดอ่อนและความเป็นไปในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็คือเจ้านายชิงราชสมบัติกันเหลือเกิน แทบจะมีการรบพุ่งเป็นสงครามกลางเมืองอยู่บ่อยครั้ง และนำไปสู่เป็นปัจจัยข้อหนึ่งที่ทำให้เราเสียกรุงในที่สุดนะพระเจ้าอยู่รัชกาลที่สี่ท่านก็ทรงไปปรึกษาเป็นพระราชโอรสในหลวงรัชกาลที่หนึ่งเหมือนกัน เวลานี้ปรากฏพระนามคือกรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะครับเป็นพระด้วย ท่านก็ถวายพระพรหรือบอกว่าเวลานี้ยังไม่ใช่เวลาจะปรารถนาราชสมบัติหรอก นี่เตือนอย่างผู้ใหญ่เตือนนะไม่มีใครได้ครับผมถ้าถ้าจะลุกขึ้นวิวาทบาดหมางขึ้นขึ้นในครั้งนั้นสุดท้ายแล้วก็เป็นอันว่าตัดสิน พระทัยว่าจะอยู่ในภาคกาสาวพัสต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นอีกยี่สิบเจ็ดปีเท่าครับที่ท่านใช้เวลาอยู่ในภาคกาสาวพัสตรงนี้แหละครับ ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัยได้มีโอกาสได้เข้าสอบเป็นปริญญาด้วยนะแล้วก็เป็นต้นทางของเหตุที่ทำให้ได้ทรงพระราชดำริว่าจะทรงตั้งคณะธรรมยุติกนิกายขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้หมู่คณะที่ท่านทรงตั้งขึ้นใหม่นั้นอยู่ในพระธรรมวินัยโดยเคร่งครัดแต่นอกจากเรื่องการพระศาสนาแล้วยี่สิบเจ็ดปีตรงนั้นท่านทำอะไรเยอะแยะมากมายที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากสำหรับการที่ท่านจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินในเวลาต่อมา
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีที่ทรงพระผนวชเป็นพระภิกษุ พระองค์ได้เสด็จธุดงค์ไปยังหัวเมืองต่างๆในพระราชอาณาจักร ทำให้ได้ทรงรับทราบสภาพความเป็นอยู่และทุกข์สุขของราษฎร อันเป็นที่มาของพระราชปณิธานในการปรับปรุงขนบธรรมเนียมประเพณีหลายประการ และพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า เมื่อเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้ว การเสด็จจาริกไปในหัวเมืองต่างๆนั้น ยังเป็นเหตุให้ทรงค้นพบโบราณวัตถุสถานสำคัญของชาติ เช่น ทรงค้นพบพระปฐมเจดีย์ ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง พระแท่นมนังคศิลาเป็นต้น ซึ่งได้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาทางประวัติศาสตร์ และโบราณคดีของชาติเป็นอย่างมาก ต่อมาได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์พระปฐมเจดีย์โดยก่อครอบพระเจดีย์องค์เดิมไว้ภายในให้เป็นพระมหาเจดีย์เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนสืบไปชั่วกาลนานพระราชทานนามว่าพระปฐมเจดีย์อีกทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างและบูรณะพุทธเจดีย์อีกเป็นจำนวนมาก ไม่เพียงแต่การพระพุทธศาสนาเท่านั้น เมื่อครั้งทรงพระผนวชอยู่ได้ทรงศึกษาวิทยาการต่างๆของโลกตะวันตกหลายแขนง ทำให้ทรงมีพระปรีชาสามารถรอบด้าน พระราชญาณทัศนะกว้างไกล ทรงรอบรู้เท่าทันความเป็นไปของนานาประเทศ
เมื่อพระอยู่รัชกาลที่สี่เป็นพระเจ้าแผ่นดินในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นั่นนะครับ อาณานิคมตะวันตกเริ่มเข้ามาในย่านเอเชียอาคเนย์ของเรา พม่าเริ่มเสียดินแดนทยอยเสียเป็นส่วนๆไปตั้งแต่พม่าตอนใต้ไล่ขึ้นไปพม่าตอนเหนือนะก็เป็นของอังกฤษไปละนะอินโดจีนฝรั่งเศสชื่อก็บอกแล้วฝรั่งเศสมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แล้วนะนะครับลาวเวียดนามเขมรสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นโจทย์สำคัญยิ่งพระราชกรณียกิจสำคัญที่เราพูดถึงการที่สี่แล้วก็ต้องอดไม่ได้ที่จะพูดถึงสัญญาเบลริงนะครับซึ่งเป็นสนธิสัญญาที่เกิดขึ้นในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือ เก้าสิบแปด ประมาณนี้นะครับเป็นสนธิสัญญาที่เราทำกับประเทศอังกฤษโดยเซอร์จอห์นบาวริงเป็นราชทูตตรงมาจากควีนทั้งเลยนะควีนวิกตอเรียส่งมานะนะครับก็มาพูดคุยกันมาทำสัญญากันสนธิสัญญาเวลานั้นเราอาจจะบอกว่ามีหลักสำคัญ สองสาม เรื่องเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเรื่องเอ่อการเก็บภาษีได้ไม่เกินอัตราร้อยละร้อยชักสามเรื่องของการที่จะยกเลิกระบบพระคลังสินค้าเรื่องคดีความจะเอาขึ้นต้องขึ้นศาลกงสุลนะถ้าเราดูโดยผิวเผินก็จะเห็นว่า ฟังดูคล้ายๆกับเรื่องเสียเปรียบแต่ผมต้องพลิกประเด็นนิดหนึ่งว่าแล้วถ้าไม่เซ็นจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่เซ็นเกิดอะไรขึ้นก็ต้องบอกว่าเหลียวดูประเทศซ้ายขวาเราสิมีใครรอดบ้าง อย่าว่าแต่มีโทษนะทางฝ่ายข้างที่เป็นคุณก็มี เพราะเราเก็บภาษีมีอัตราที่แน่นอนเป็นอัตราภาษีต่ำการค้าไม่ใช่การผูกขาดเปิดให้มีตลาดกว้างขวางขึ้นสิ่งเหล่านี้ทำให้เศรษฐกิจของประเทศรุ่งเรืองขึ้นเวลานั้นสิงคโปร์เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วนะเป็นเป็นบ้านเมืองใหม่ขึ้นมา เราก็นึกถึงว่าการพัฒนาบ้านเมืองในทางกายภาพแบบเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญ เราก็พูดถึงถนนเจริญกรุงบำรุงเมืองเฟื่องนครนี่เป็นถนนที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่นะ พระอยู่รัชกาลที่สี่เนี่ยท่านท่านมีสายพระเนตรที่กว้างไกลท่านบอกรับหนังสือพิมพ์จากสิงคโปร์และฮ่องกงเพราะฉะนั้นท่านก็มีข้อมูลข่าวสารความเปลี่ยนแปลงของโลกนะพระราชสารที่มีติดต่อไปมากับสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียหรือแม้กระทั่งประธานาธิบดีบูแคนนอนของสหรัฐอเมริกาตอนนั้นมีสงครามกลางเมืองในเมืองอเมริกา มีพระราชสารไปบอกว่าต้องการช้างไหมจะส่งช้างไปช่วยในการพัฒนาประเทศหรือการศึกสงครามก็แล้วแต่ พระองค์เองเรียนรู้ภาษาอังกฤษ พระราชโอรสก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษด้วย ก็คือมีแหม่มแอนนาเลโอโนเวนเข้ามาสอนภาษาอังกฤษ พระราชโอรสธิดาของท่านทรงภาษาอังกฤษได้หมดทุกพระองค์นะฮะ เพราะอยู่รัชกาลที่ห้าเมื่อเสด็จไปยุโรปนั่นน่ะ จึงไม่เก้อไม่เขินเลย แล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์จากทวีปเอเชียที่ไปในราชสำนักของยุโรปอย่างสง่างาม พูดฝรั่งได้รู้เรื่องเข้าใจขนบธรรมเนียมทั้งหลาย พระอยู่รัชกาลที่สี่เองท่านก็มีเวลาอยู่ในราชสมบัติไม่ไม่นานนักนะครับ ในปีที่เสด็จสวรรคตปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นั้นน่ะพระชนมพรรษา หกสิบ กว่าๆแต่ตรงนี้ก็ต้องเฉลิมพระเกียรติยศด้วยครับผมทรงเตรียมความพร้อมว่าถ้าเวลาอันสมควร เช่นเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์พระราชโอรสน่ะพระชนมพรรษาถึงขั้นที่จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้ว ท่านจะสละราชสมบัติ ไปเตรียมพระองค์เป็นเป็นพระเจ้าแผ่นดินนอกราชสมบัติเรียกพระเจ้าหลวงทรงเตรียมพื้นที่ไว้คือวังสรานลม แต่ยังไปไม่ถึงวันเวลาเช่นว่านั้นในเดือนตุลาคมปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ก็เสด็จสวรรคตเสียก่อน นี่ก็เป็นพระราชประวัติโดยย่อของพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งโดยพระชาติกำเนิด เป็นพระชาติกำเนิดที่ไม่มีท่านผู้อื่นใดจะเทียบเทียมได้อีกแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อท่านบวชพระแล้วชะตาชีวิต ดวงพระชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนไป ท่านต้องอยู่ในผ้ากาสาวพัสถึง ยี่สิบเจ็ด ปี ท่านได้ใช้เวลาตรงนั้นในการที่จะขวนขวายหาความรู้ แล้วก็มีพระราชกรณียกิจหลากหลาย ที่เป็นประโยชน์ทั้งฝ่ายคดีโลก คดีธรรมสืบมาถึงปัจจุบัน แล้วก็ในปีนี้ครบรอบ สองร้อย ปี แห่งโอกาสที่ท่านได้ทรงพระผนวช และนั่นก็เป็นจุดหักเห เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตท่าน แต่เป็นจุดเปลี่ยนไปในข้างที่มีแต่คุณสำหรับบ้านเมืองมาจนถึงทุกวันนี้
ร่วมน้อมรำลึกในพระปรีชาสามารถ และพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชได้ใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ